พี่น้อง เสิร์ฟแซ่บๆ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ คั่วนกเด้อพี่น้อง คั่วนก เมนูของมื้อนี้ ได้นกมานะครับ สองตัวครับพี่น้อง นกอีหยังนี่ เป็นนกที่อยู่ไฮ่นาตัวสีขาวๆ ขายาวๆ นะพี่น้อง บอกเพิ่นบ่ได้ดอก ย้านติด ตัวละ 50 บาทพุ้น แพงพี่น้อง คั่วคือเก่า หอมหอม โอ้ ฮ้อนขนาดพี่น้องเลย มื้อนี้แฮงฮ้อนกว่าเมื่อวานนี้อีก ขนาดเวลาประมาณหัว 5 โมงกว่าๆ เด้อพี่น้อง แดดยังจ้าอยู่ น้ำเดือดแล้ว ปรุงรสครับ ผงชูรส 3 ช้อนคือเก่า มาตรฐาน ตามด้วยนะครับ ใส่มะเขือคืนนะครับ มะแข้ง มะเขือพวงนะครับ แล้วก็พริกสดหน่อย ปิดฝากัน สุดท้ายก่อนปรุงครับ ใบผักไซนะครับ หรือใบมะระขี้นกนี่นะพี่น้อง จะออกรสขมๆ จักหน่อย ขมอ่ำลำ คั่วใส่กับผักไซ ใบผักไซ ผักไฮนะครับ แล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะครับ แล้วแต่หม่อง นี่พี่น้อง ที่ละ ขมอ่ำหล่ำแน่นอน มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงกันครับพี่น้อง แซ่บๆ มาพี่น้อง แซ่บๆ นี่ มา แซ่บครับพี่น้อง มาพี่น้อง โอเคแล้วเด้อ โอ้ ลมพัดโย โอ้ แมงวันกันหลายขนาดพี่น้อง เมื่อวานนี่หายอยู่ ติดไปอยู่ มา ก่อนอื่นกินยาก่อนพี่น้อง กินข้าวแลงเด้อพี่น้องเนี่ย 5 โมงกว่าเกือบ 6 โมงแล้วก็ยังแดดจ้าอยู่ โอ้โห แมงวันพี่น้องเลย ถึงลมพัดพร้อมเด้อพี่น้องเนี่ย สงสัยฝนสิตกอะ เอากิน เอามาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวเพ็ชรครับ นะ ทำ ห้องอยู่ มันแกงแข้งขมมานำ ตัวโพ่อยู่ที่แมงวันน่ะ โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ นี่ข้าวแลงนำบ่าวเพ็ชรคือเอา นกตัวขาวๆ ขายาวๆ อยู่นำไฮ่นาละพี่น้อง <laughs> เคยอยู่ ตัวละ 50 บาท ซื้อมาสองตัว เพิ่นขายแพ็คคู่ รำคาญแต่แมงวันนี่ล่ะ มีไส้มัน งามคัก ขาวตอง โหระพาครับ งาม ปลูกเองเด้อพี่น้อง นี่ ขมดีพี่น้อง นี่ ผักไส้ ใส่อ่อมใส่ขั่ว ลมมาพี่น้อง ฝนมันตกแฮงขนาด มื้อนี้ โอ้ ไฟอย่าดับเด้อพี่น้อง ฝนตกยามใดไฟดับเลย อำเภอนายูงเนี่ย ฮ้อนปานเนี่ย สินอนนอกบ้านละ โอ้ พี่น้อง ลมแฮงขนาดเลย จั่งใดเนาะบัดนี้ ไงก็อย่าตกเด้อฝนเนี่ย อย่าดับเด้อสนอกไฟเนาะ ตกโลดฝนน่ะ หมายถึงว่าไฟอย่าดับ มา โอ้ กล้องนี่กระดับดุ แซ่บอยู่พี่น้อง นัวดี บ่เบิด อิ่มแล้วพี่น้องนะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจเด้อนะครับเนาะ คลิปนี้เมนูคั่วนกนะครับ นะ นกหยังบ่บอกนะครับ <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ แซ่บกว่าซุเทื่อพี่น้อง